เกี่ยวให้หน่อยเขาก็บอกว่านามีต้นไม้คันนาใหญ่เราบอกเขาเขาก็ไม่ยอมไปมันมีปมที่ว่าเราเรียกใครมาใครก็ไม่มา เราก็ว่าเออเรามีที่นาอยู่เราลองไหมถามแฟนไปดูสามคันชอบไปตัวเล็กเพราะว่าตังเราน้อยเราก็ต้องว่าเออเอาตามน้อยไปก่อน เราว่าเออถ้าตัวเล็กเราก็พอมีความสามารถตัวใหญ่มันก็แพงเนาะพ่อเล่นรถสักเราก็ว่าเอออะไรอ่ะมันเป็นของบริษัทถ้าเราหาซื้อตามตลาดไม่ได้บริษัทเขาต้องมีรองรับเราเราก็เลยเชื่อมั่นที่จะเอาบริษัทดีกว่าแล้วก็หนึ่งบริการก็ ยอมรับว่าบริการถูกใจอยู่เพราะว่าผู้จัดการเขาก็โทรมาถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมเป็นโน่นนี่นั่นนี่คือบริการที่ดีมาสี่ปีละสี่จะห้าปีนี้ละก็แล้วแต่หน้างานถ้าหน้างาน น้ำไม่เยอะ ข้าวไม่ล้ม สามสิบไร่ได้ไม่มีว่าสามทุ่มสี่ทุ่มนะ เอาแค่สองทุ่มพอทุ่มกว่าพอใช้ไปเรื่อยๆถนอมมันก็ขึ้นอยู่กับรถเยอะไม่เยอะปีเมื่อกี้ได้หกร้อยกว่าปีออกมาทีแรกก็ได้หกร้อยมาปีที่สองได้น้อยที่สุดปีสามก็หกร้อยเอาประมาณไปเลยก็แล้วกัน สองพันกว่าไหมเขาก็ว่าดีเพราะว่าข้าวสะอาดดีแล้วก็มันเข้าถึงซอกเล็กๆถึงว่าเราของเราจะใหญ่แต่มันก็เข้าได้อะเก็บข้าวได้สะอาดใครไปเขาก็ดูเออรถคันนี้เก็บข้าวได้สะอาดเพราะว่าตัวใหญ่ไหมนี่เขาไม่มองว่าตัวเล็กนะนี่เขามองว่าตัวใหญ่เขามาหาเงินให้เราเนาะเราก็รักเขาเหมือนกับลูกเก้าสิบเก้าอ่ะเพราะว่าอีกอีกคะแนนนึงจะไปขอเอาสามร้อยถึงจะให้ร้อยชอบบริการเนอะชอบบริการตรงที่ว่าเออพี่มีอะไรไหมเป็นโน่นนี่เขาพูดตรงๆเราก็ไม่เคยเล่นเนาะเราก็ เขาว่าดีเราก็ว่าดีเอามามันก็ดีนะ